อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิวเนาะ ทุกช่องทางที่ติดตามกันเลย ช่วงนี้นะคะ ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ เริ่มจะใกล้หน้าหนาวแล้ว ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันทุกคนนะ สำหรับวันนี้ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นที่น้องปานำมารีวิว สวยมากๆ ถือว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมอีกหนึ่งวัตถุมงคลอีกหนึ่งเครื่องรางเลย รุ่นนี้นะคะเป็นเบี้ยแก้ค่ะ หลวงปู่เถิงนะคะ วัดบ้านอาลัยที่กันทรารมจังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์แห่งอีสานใต้ที่ลูกศิษย์ลูกหาช่วงนี้คือเข้ากันแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นมหาอำนาจปราบมารค่ะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวน้องปามีแบบที่นี่แกะโชว์ให้ดูนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมมากๆ มีลุ้นนะคะว่ามีฝังตะกรุด อ่า เป็นฝังตะกรุด ฝังพญาครุฑ ฝังพลอย ฝังหัวนะนะคะ แล้วก็ด้านในเป็นบรรจุปรอทด้วย แล้วก็อุดชันโรงนะคะ อ๋อ น้องปาพูดผิดไม่ได้ลุ้นค่ะ คือแบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะคะ แบบที่น้องปารีวิวเลยนะคะ ที่ตัวเนี้ยที่น้องปารีวิวเลยนะคะ เขาก็จะมีฝังตะกรุด ฝังพญาครุฑนะคะ แล้วก็ฝังพลอย ฝังหัวนะ ด้านในก็จะบรรจุปรอทนะคะ อุดชนโรงใต้ดินนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ย ข้างในเนี่ยจะใส่ลูกตะกั่วโบราณด้วย เขย่าก็จะมีเสียงแบบเหมือนมีเสียงกริ่งนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมใช้แก้กันคุณไสยมนต์ดำได้นะคะ ใช้ในการป้องกันตัว แก้ทางอาคมนะคะ มีฤทธิ์ปกป้องผู้บูชาเนาะ หลากหลายท่านเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่น้องปาจะติดตัวอยู่ตลอด ไม่ว่าจะของเกจิคณาจารย์ไหนนะคะ สามารถติดตัวบูชาไว้ได้เลย ก็ใช้ทำ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ใช้ล้างเนาะ เวทมนต์อาถรรพ์พูดผีต่างๆ ป้องกันภัยได้นะคะ จากอำนาจเร้นลับเนาะ อืม อยากให้ อยากให้บูชา ไม่ว่าจะของเกจิคณาจารย์ไหน เครื่องรางเบี้ยแก้เนี่ย ทางร้านมีเยอะมากๆ หลากหลายเกจิคณาจารย์เลย แต่รุ่นนี้ค่ะ เป็นของหลวงปู่เถิงนะคะ ที่วัดบ้านอาลัย ที่จังหวัดศรีสะเกษ อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์แห่งอีสานใต้ มีเลขมีโค้ดชัดเจนค่ะ อืม ก็ถือว่าหัวใจสำคัญเลยของเบี้ยแก้เนี่ยก็คือกันและแก้แก้กันได้ทุกอย่างรุ่นนี้ได้ พุทธาภิเษกเสกมาหลวงปู่เสกมาครบนะคะทั้งแก้ทั้งกันก็สามารถบูชาได้แล้วน้องปาเหลือเพียงเท่านี้เหลือน้อยไม่ได้เหลือเยอะเลยแค่สี่ห้าซองนี่ถือว่าน้อยมากๆลงคลิปแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นอย่าลืมนะคะรีบเลยอย่าลืมกดติดตามนะคะกด subscribe ติดตามช่องของร้านเกจิมหาเวทช่องนี้ด้วยเดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ค่ะช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะแล้วก็ราคาเนาะอยู่ใต้คลิปนะคะที่คอมเมนต์แรกจะปักหมุดเอาไว้ให้นะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ